สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ ลงยานะ เป็นเนื้ออาบเงินนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเอ่อกระไหลเงินนั่นแหละ อาบเงินกระไหลเงินนะครับ นี่ ข้างหลังเป็นพัดยศนะครับ ข้างหลังเป็นพัดยศแล้วก็นี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นรุ่นรวยบันดาลทรัพย์วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นพระ ปีหกห้านะครับ นี่ รุ่นนี้ผมเปรียบเทียบกับคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู ผมมีรุ่นนี้นะ แต่ทำไมไม่เหมือนกันใช่ไหม นี่เลยครับ ด้านหน้าเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีข้อเปรียบเทียบก็คือปึ๊บ เห็นไหม หลังรุ่นนี้ หลังรุ่นนี้จะเป็น พระราหูอมจันทร์นะครับ ส่วนหลังรุ่นนี้เป็นพัดยศนะฮะ แล้วก็เป็นอาบ ลงยาสวยๆด้วย อืม แต่รุ่นนี้เรืองแสงนะครับ ไฟ dark light ไฟสีม่วงๆส่องเรืองแสงสวยเลย รุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าเรืองแสงหรือเปล่านะฮะ แต่ผมเห็นเป็นเนื้อเงินเนื้อเนื้ออาบเงินมาเนี่ย สวย นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ กล่องก็กล่องรุ่นเดียวกันเลย นี่ กล่องรุ่นเดียวกันเลย นะฮะ เลยก็เลย ให้มาเป็น ข้อสังเกตนะครับว่า เอ้า ทำไมรุ่นนี้ปีหกห้า ใช่เหรอ รุ่นนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ เป็น แล้วทำไมข้างหลังเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยครับ นี่เลย เป็นของ rare item เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ดูข้อแตกต่างกันได้นะครับ ผมมีข้อแตกต่างให้ชมอยู่ เดี๋ยวเรามาดู องค์นี้กันก่อนนะฮะ นี่ ข้างหน้าก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณถือกระบองนะครับ สวยๆเลย ผมชอบที่ลงยา อ่าแบ็คพื้นนะฮะ ลงยาข้างหลังก่อนเป็นสีฟ้า แล้วก็เอาสีดำขึ้นมา เป็นเหมือนออร่าครับ นี่ แล้ว อาบเงินนะครับ คล้ายๆ มัน มันไม่ใช่หน้ากากเงินนะ แต่มันเป็นอาบเงิน คืออาบไปทั้งผิวก่อนนะครับ กระไหลเงินนั่นแหละ เอาอาบไปทั้ง เอาอาบไปทั้งเหรียญก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลงยา เลขเก้าสามนะ ยังไม่ใช่เลขสวยนะ เก้าสามก็สวยอยู่ ก็เลขสองหลักอยู่ นะฮะ ยังไม่ได้เลขหลักร้อยหลัก อันนี้เกินไป พัดยศก็สวยนะ นี่เลย ลายยังชัดเจนอยู่นะครับนี่ รวยบันดาลทรัพย์นะครับวัดห้วยด้วนหกห้านะฮะ รุ่นนี้ของแรเยอะมากนะครับ ทำมา ซึ่งหลวงพ่อพัดกำลังดังเลยช่วงนั้น ดังมากนะฮะมีทั้งเพลงมีทั้งซิงเกิลอะไรเยอะมากเลยนะครับวัด วัดนี่คนไม่ขาดสายเลย ตอนนี้มาแรงๆก็หลวงปู่ศิลาครับตอนนี้มาแรง มีประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ขึ้นคอเองเหมือนกันเพราะว่าสวยนะ ผมเกิดวันศุกร์นะครับสีฟ้าเนี่ยผมก็เลยหาสีฟ้ามาขึ้นคอเหมือนกันนะครับ นี่ เป็นอาบเงินนะครับ หลังพัดยศสวยๆเลย ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ BOY ยอดศิลป์ด้วยนะครับเผื่อมีพระองค์ใหม่ๆหรือว่า พระที่ท่านกำลังศึกษาอยู่อยากจะรู้ประวัติอยากจะรู้อะไรพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะแลกแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ BOY ยอดศิลป์ด้วยนะครับขอบคุณครับ